สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกับสาวสกลละเบ๋อ by Norway อีกแล้วเด้อจ้า ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ที่น่ารักทุกๆ ท่านที่เข้ามารับชมคลิปให้จ้า มื้อนี้สิไปยามปูจ้า ยามเช้า มืดครึ้มเลยจ้ะ บรรยากาศยามเช้าที่นอร์เวย์ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ที่น่ารักทุกๆ ท่านเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆ จ้า ไปชมบรรยากาศอยู่ทะเลยามเช้านำกันเนาะจ้ะเนาะ <laughs> จ้า บรรยากาศยามเช้า ว้าย ไฮ ไฮ <laughs> เขาเอาสุนัขมาเดินออกกำลังกาย จ้ะ บรรยากาศมืดครึ้ม มื้อนี้ไปลุ้นนำกันเด้อ สิได้ปูบ่จ้า โอ้ บรรยากาศหนาวแล้วจ้า เบิ่งเนี่ย แดดก็บ่ออกจ้ะ บรรยากาศน้ำก็ลด มาจ้า มาจ้า มาขึ้นเรือน้อย <laughs> บ่แม่นเรือน้อย แม่นเรือใหญ่นำกันจ้า จ้า บรรยากาศ ไปลุ้นนำกันเด้อ สิได้บ่มื้อนี้ อุ้ย น้ำทะเลมันลง มันลด นี่ข้างหน้านี่สิเป็นชายหาด หน้าร้อนนี่ คนเขาสิมานั่งเล่นแถวชายหาดนี่เต็มเลย มาเล่นน้ำจ้ะ บรรยากาศ โอ้ย นี่จ้ะ ให้ชมบรรยากาศก่อน เดี๋ยวจะพาไปลุ้นว่าได้ปูไหม ยามเช้าเขาเจ้าเอาหมามาย่างออกกำลังกาย เดี๋ยวสิพาไปย่างเบิ่งชายหาด ไฮ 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 มาแล้ว มาแล้ว จ้า ชายหาด หน้าร้อนก็จะเต็มเบิดเลยอยู่นี่นะจ้ะ ชายหาดเหมือนบ้านเราเลย นี่แหละจ้ะ บรรยากาศยามเช้า ไปจ้า ไปลุ้นเบิ่งปูนำกันว่าสิได้บ่มื้อนี้ น่ารักจังเลย เขาเอาหมามาเดินเล่น กำลังจะลงเรือแล้ว แดดมาแล้ว ไฮ ไฮ ไปกันจ้า แดดออกแล้ว มีแดดแล้วจ้า ไปลุ้นนำกันจ้า แดดมาแล้ว แดดมาแล้ว ท้องฟ้าสดใสเลย นี่แหละจ้า บรรยากาศ ตอนเช้าจ้า ไปลุ้น ไปลุ้นบัดนี้ โอ้ มื้อนี้ทะเลบ่มีคลื่นจ้า วันนี้นะ ทะเลเงียบ บรรยากาศน่าตกปลาจังเลย <laughs> เบิ่งเขาเจ้ามาตกปลา ได้ปลา ได้ปลา เอ้ย แหม มาถึงแล้ว นี่ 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 มาลุ้นกันจ้า สิได้ปูบ่ เอาดึง ดึง <laughs> นั่งให้กำลังใจจ้าทางนี้ วันนี้แดดดีดี บรรยากาศรอบๆ นี่เนี่ย ท้องฟ้าสดใส เอามาลุ้นกัน เอาดึง ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว โอ้ ได้เยอะอยู่ จ้า ได้เยอะอยู่ ได้เยอะอยู่ <laughs> จ้า ปู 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 เก็บลอบใส่ปูคืนแล้ว ทีนี้ไม่ได้ใส่แล้วจ้า รอใส่กุ้ง lobster กุ้งมังกรจ้ะ เพราะปูบ่ค่อยมีละ ปูเนื้อมันน้อยแล้ว ก็เลยจะเก็บลอบจ้ะ เอาไว้ใส่กุ้ง lobster รอลุ้นกุ้ง lobster เด้อ เดือนตุลา หน้าใส่กุ้งจ้า ไปเอาลอบหลังที่สองจ้า นู่น มาลุ้นกันว่าจะได้ไหม เรือวิ่งหาตกปลา โอ้ย คลื่นมาแล้วเนาะ ขับเร็วแท้ มาละ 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 มาลุ้นกันจ้ะ มาลุ้นกัน โอ้ย เจอคลื่น <laughs> เจอคลื่น เรือขับเร็ว คลื่น จ้า มาลุ้นกัน ลุ้นกัน ลุ้นกัน แผนกดึง <laughs> ทางนี้นั่งให้กำลังใจจ้ะ <laughs> มาลุ้นนำกัน เอาดึง ดึง ดึง เอาดึง ดึง ดึง ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว โอ้ ตัวใหญ่ Ja, stor krabba. Stor krabba. อุ้ย ได้ตัวใหญ่ หลังนี้ได้ตัวใหญ่ เอ้ย
Skrabbe, vet du.
โอ้ ตัวใหญ่ๆ ลอบสองหลังเกือบเต็มกะละมังเลย ปูสดๆ จากทะเลจ้า ตัวใหญ่ๆ เลย ตัวใหญ่ๆ กล้ามใหญ่ๆ จ้า <laughs> เอาไหมจ้านี่ ปูกล้ามใหญ่ๆ
Nå er det bare å hive ut. Nå er det ikke noe mat i
นี่
Ikke mat. Nå er det livet.
แต่ว่าปูตัวใหญ่ๆ นี้มันเนื้อมันไม่เยอะค่ะ มันยังไม่โตเต็มที่ เนื้อมันสิน้อย ก็เลยจะต้องปล่อยคืนลงสู่ทะเลเหมือนเดิมจ้า เบิ่งเนี่ย มันไม่มีเนื้อจ้ะ นี่ ปูรุ่นนี้มันไม่มีเนื้อจ้า ต้องปล่อยคืนสู่ทะเล ไปแล้วจ้า ไปเด้อลูก จ้า อันนี้เหมือนกัน ตัวนี้เหมือนกันจ้า ตัวใหญ่ แต่ว่ามันไม่มีเนื้อจ้ะ เอาไว้ปีหน้านู่นแหละ นี่ ต้องปล่อยสู่ทะเลเหมือนเดิมจ้า นี่ อันนี้เนี่ยมีเนื้อแน่นอน
เออ fiskestang.
ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้าเด้อ พ้อๆ กันคลิปหน้าเด้อจ้าเด้อ อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนจ้า พบพ้อกันคลิปใหม่จ้ะ คลิปหน้าเนาะ <laughs> นี่ อันนี้นี่ เนื้อเยอะค่ะนี่ แก่ เนื้อเยอะ ตัวนี้เนื้อเยอะ จ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนเด้อจ้าเด้อ <laughs> ผู้ใดบ่มักเสียงหัวก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้าเด้อ ให้หัวนะแม่ คนมีความสุขเนาะ จั่งหัวเนาะ แม่นบ่จ๊ะ นี่ เนื้อเยอะๆ ตัวนี้ จ้ะ